สวัสดีทุกคนนะก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่channel ของ Va Nutji กันอีกแล้ว คลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin ทุกคนพูดถึงการขุด Bitcoin นะก็คำเตือนของคลิปนี้นะทุกคนคลิปนี้ไม่ได้จัดทำขึ้นมาเพื่อแนะนำในการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแต่อย่างใดทุกคนก็การลงทุนในคริปโตมีความเสี่ยงสูงนะแล้วก็มีความผันผวนสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะก็คลิปนี้ไม่ได้มาแนะนำนะทุกคนก็อ่ะฟังหูไว้หูเท่านั้นนะทุกคน ซึ่งคลิปนี้เรามาพูดถึงวิธีการขุดบิทคอยน์เท่านั้นนะทุกคนโอเคก็คลิปนี้เรามาพูดถึงวิธีการขุดบิทคอยน์ด้วยการที่เราจะใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนะทุกคน ซึ่งคลิปนี้เราจะใช้มือถือ iPhone 6 เครื่องนี้นะทุกคนในการขุดบิทคอยน์นะ แต่ว่าวิธีการจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนไป โอเคทุกคนซึ่งวิธีการขุดบิทคอยน์ด้วยมือถือ โอเคทุกคนซึ่งแอปที่วาจะใช้ในการขุดบิทคอยน์ก็คือแอป Crypto Tap ใช่ไหมวาก็จะเข้ามาเลยนะ ก็หน้าตาแอปจะเป็นอย่างนี้ นี่แอป Crypto Tap แล้วก็ทำการคลิกเข้าไปได้เลย ซึ่งวิธีการขุดเนี่ยมันก็ง่ายมากๆทุกคนก็คือเราแค่เข้ามาแล้วก็เปิดให้มัน run ไว้อย่างนี้ทุกคนก็ run หน้าจอทิ้งไว้อย่างนี้นะทุกคนแต่ว่าข้อแม้ก็คือห้ามดับหน้าจอนะทุกคนห้ามดับหน้าจอเด็ดขาดเลยนะทุกคนไม่งั้นกำลังขุดเนี่ยมันก็จะหายไปนะทุกคน เพราะว่าต้องเปิด run ไว้นะทุกคนตลอดเวลานะทุกคนซึ่งเป็นบิตคอยที่เราขุดมานะทุกคนอ่ะก็คือ 0.00000053 BTC นะทุกคนก็เป็นบิตคอยที่เราขุดมานานแล้วทุกคน ซึ่งเราไม่ค่อยได้ขุดเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่ขี้เกียจด้วยนะทุกคนขี้เกียจมาแบบเปิดค้างไว้นะทุกคนแล้วก็ต้องคอยเช็คนะว่าแบตหมดหรือเปล่านะทุกคนก็ประมาณนั้นเราก็เลยไม่ค่อยได้ขุดเท่าไหร่นะทุกคนอ่ะต่อมาเราพูดถึงวิธีการขุดไปแล้วนะก็คือการเปิด run ไว้แบบนี้ใช่ไหมล่ะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียกันบ้างนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเรามาฟังข้อดีข้อเสียของการขุดบิตคอยน์ด้วยการที่เราใช้มือถือนะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเป็นความคิดของเราเท่านั้นนะทุกคนเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นอ่ะไปชมกันเลย พูดถึงข้อดีก่อนนี้ทุกคน iPhone 6 นะทุกคนก็ 5 ปีแล้วนะทุกคน ซึ่งเราแทบจะไม่ค่อยได้หยิบมันมาใช้เลยนะทุกคน เพราะว่าส่วนมากเราจะใช้ iPhone ที่ถ่ายคลิปอยู่นะ ก็คือ iPhone 11 นะทุกคน ก็คือแทบจะไม่ได้หยิบเครื่องนี้มาใช้ แต่พอเราเห็นว่ามันมีวิธีการขุด Bitcoin แล้วก็นำมันมาใช้เป็นประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมนะก็อันนี้ก็คือข้อดีข้อแรกเลยนะทุกคน ก็คือเรานำมาใช้ประโยชน์นะทุกคนนำมือถือที่เราเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยมาใช้ประโยชน์มากขึ้นนะทุกคนก็อันนี้เป็นข้อที่1นะทุกคนอ่ะต่อมาเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะทุกคน ข้อเสียนะ ในการขุด Bitcoin เนี่ยก็คือการที่เราเปิดหน้าจอ run ทิ้งไว้ใช่ไหมซึ่งบางคนเนี่ยที่ขุดแบบเป็นประจำเลยใช่ไหมก็อาจจะขุดแบบ 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงเนี่ยซึ่งเขาก็ต้องเปิดหน้าจอทิ้งไว้ใช่ไหมซึ่งมันมีข้อเสียคือเราต้องมาเช็คแบตตลอดเวลานะทุกคนว่าเอ๊ะแบตเราหมดหรือยังหรืออะไรอย่างนี้นะทุกคนซึ่งเวลาที่หน้าจอของเราดับไปแบบที่เราไม่ได้เช็คแบตเนี่ยหรือว่าแบตเหลือ 0% เนี่ยมันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพแบตเตอรี่ของมือถือของเรานะทุกคนแล้วก็เวลาที่เราเปิดไว้นานๆมากทุกคนก็อาจจะส่งผลให้สุขภาพของมือถือของเราเนี่ยอาจจะถดถอยลงได้นะทุกคนนี่ก็เป็นข้อเสียของการใช้มือถือขุด Bitcoin นะแล้วก็ข้อที่3นะสำหรับการที่เป็นข้อเสียของการใช้มือถือขุด Bitcoin นะก็ต้องบอกว่ากำลังขุดของเราเนี่ยค่อนข้างน้อยทุกคนเมื่อสู้กับคอมพิวเตอร์สู้กับอย่างอื่นนะทุกคนเพราะว่าจะเห็นได้ว่า iPhone 6 ของเราก็กำลังขุดณเวลานี้ก็อยู่ที่3นะทุกคนนะขึ้นภาพประมาณนี้เท่านั้นนะทุกคนซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าจะเทียบผลตอบแทนของการใช้มือถือขุดเนี่ยกับใช้คอมพิวเตอร์ขุดเนี่ยยังไงคอมพิวเตอร์ก็ต้องเป็นฝ่าย winner อยู่แล้วใช่ไหมล่ะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนข้อดีข้อเสียของการที่เราใช้มือถือในการขุดบิตคอยน์นะซึ่งเราจะไม่รวมถึงค่าไฟหรือว่าอะไรต่างๆนะทุกคนอันเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องด้วยนะทุกคนก็คลิปนี้เรามาพูดประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการขุดบิตคอยน์โดยการใช้มือถือขุดนะก็มีข้อดีข้อเสียประมาณนี้ทุกคนสำหรับความคิดเห็นของเรานะ เรามาพูดถึงความยากและก็ความง่ายในการขุดบิตคอยน์นะทุกคนก็ความยากเราให้เลยนะทุกคน3ดาวเต็ม5ดาวนะทุกคนนี้ทำไมเราถึงให้3ดาวนะทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะทุกคนการขุดบิตคอยน์เนี่ยของเราเนี่ยเราจะขุดประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะซึ่งเราเคยขุดแค่ประมาณวันถึง2วันนะทุกคนแล้วเราก็หยุดขุดมาตั้งแต่นั้นเลยทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเช็คแบตเตอรี่ทุกคนว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะทุกคนคือแบบว่ามันก็ต้องเช็คเพราะเราต้องเปิดหน้าจอค้างไว้ตลอดเวลานะทุกคนก็ประมาณนั้นนะทุกคนเราก็เลยให้3ดาวเต็ม5ดาวนะทุกคนประมาณนี้ทุกคนก็สำหรับคลิปขุดบิตคอยน์ข้อดีข้อเสียทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วยทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย